มาละมา ไปนะ
อืมอืม
เล่นอะไร
มองตาก็ได้
ทีมเล็กเออทีมเล็กทีมเล็ก เล่นอะไรฟลอเรนติโน่เหรอ แล้วใครฟาร์มเนี่ย
เออ ไอเสีย
กูต้องเล่นแทงไงใช่ไหมเนี่ย
บิวเดอะวืดเหรอ
ฮะ กูต้องเล่นแทงไงใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
ไรย้อนไม่เคยเล่น เยสรวยนี่มา
มันได้ยินป่าวะนะ
อืม
โอเมก้า เฮ้ย mage มีสอง carry อะ
รวยไงเนาะอีอย่างวะ
อ๋อ carry ไมโอนี่ว่ะ mage
คนรวยคนรวย
fighter assassin
เอ้ยนี่แหละเรียกคนรวย
เปิดหัดตาเองบะ ด้า คอนกับแรงใหม่เฮ้ย แมตช์นี้เอาอะ เขาควบคู่กันได้ แตกต่างจากแรงเราเยอะ
เป็นซูเปอร์แมน
ฟลอเรนติโน่ด้วยนะเว้ย
เงาไหม คิดว่าเพื่อนจะได้ยินเราไหม
ไม่รู้อะแต่กูได้ยินมัน
เออเล่นไปก่อน เด็กเล่น
กูได้ยินที่มันพูด
ลาสเดย์เคยเล่นไหมลาสเดย์
เพื่อน ไปบนครับไปบน นี่เลนผมครับ
กู
ที่มันเป็นเกมสร้างบ้านอ่ะแล้วก็ยิงได้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมาเอาชีวิตรอดมันก่อนแนวนั้นอ่ะ
เอ้า จะมาช่วยไม่ได้เหรอ เฮ้ยมีเอ้ยมีโอเมนมา
ปิดไมค์มันเถอะเหี้ย
มีโอเมนมามีโอเมนมา
ดีเหมือนกัน ลองเล่นดู
ปิดไมค์เพื่อนสองคนไปเลย
ยิงได้เหมือนอาวีไอ้เหี้ยเน็ตกูเน็ตโต้มันก็ยิงได้เหมือนพับจีเงี้ย
ไวโอเลตกับไอ้อาซิงก้า
ดูดิ ดูดิมึงดูโอเมนนี่โอเมนเจ็บยิ่งกูอีกอะ
แต่มันสร้างบ้านได้ด้วยไง
It will take a long time to find the answers I seek.
โอ้ปุ๊บปิดไมค์สองคนนั้นไปเลย
กดปิดยังไงอะ
ก็ ดูไอ้รูปที่มันเป็นฮีโร่เรียงกันแล้วมันก็เห็นรูปไมค์ เรียงข้างข้อความ ก็กดปิดเลย กดแล้วมันก็ปิดเป็นแดง
ไม่รู้กูปิดไว้หมดอะเหลือแค่มึงกับกูอะ เหลือแค่มึงกับกูอะ
Does Fata truly serve the light?
เหี้ยอะไรมีตังค์มีตังค์กูไม่เข้าใจ
I recommend you cease your existence.
เอาไอโอไปไหนเนี่ย ใช่มีแวนอยู่ไม่บอก เด้อพอบัตเด้อพอบัตมันเด้อ บัตมันเด้อ
This
ดูบัตมันเด้อดูบัตมันเอาล้วงเลย ข้างบนสามอะ
Every rebirth is a transformation.
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
More important to take good care of this body.
เอาล่ะเอาล่ะบัตเอาล่ะ
Shut down.
แค้นมึงคืนเอาเดี๋ย
ๆได้เลย
An ally has been defeated.
เสียดายว่ะ
อะไรอะ
โอเมนโอเมน
One of the system's
อ๋อ
ฟิงเกอร์ไอ้สัตว์เอ้ย
milder attacks.
ฟิงเกอร์มันไล่หวดกูเลย
อืม ไอ้เคสหอยตายเนี่ย
ดีใจนนนี่สตอรี่
Does Fata truly serve the light?
กูต้องมีงานคุ้มกันในโอ้ยกันเนี่ย
It will take a long time to find the answers I seek.
ดูเคสมันดูเคสมัน ดูเคสมันดูบ้านมันมาแล้ว
You have been defeated.
ดูบ้านมันดูบ้านมันดูบ้านมัน ดูมันดูมัน
An ally has been defeated.
สามตัวมันแม่งเอายันป้อมอะมึงดูดิ
Your tower has been destroyed.
Every rebirth is a transformation.
มันเอาคา ป้อมอะ เอาดิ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  แวนเอาดิ เอาดิแวนเอาดิ แวนนะเออฮัลโหลนะแวนนะสวย
An enemy has been defeated.
มานี่ด้วยมานี่ด้วย มาหมดมาเนี่ย
An enemy has been defeated.
ชิบหายแม่งข่าวคาป้อม
Has been defeated.
คลิปใหม่ๆกู
Morin told me
วิ่งเข้ามาสตันป้อมแม่
to take good care of this body.
งเลยเดี๋ยว มันใช่หรือเปล่า คลิปกูสตันป้อมได้กลัวอะไรอ่ะ
Attacking target.
เอาไอโออยู่ไหนไม่ยิงป้อมให้อ่ะ อุตส่าห์สตันป้อมให้แล้ว ไม่เดี๋ยวกูแทง
สภาพแต่ตามป้อมแป๊บเดียวนะ
It will take a long time to find the answers I seek.
อย่างน้อยก็ตีได้ อ่ะ อย่างน้อยก็เข้าอ่ะ ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้อ่ะ
มันเดินมาดันคลิป
ดูดิเฮียแม่งเอากูขาป้อมเฮียบาป
Morin told me to take good care of this body. Core defense mode active, and this is not
You have been defeated.
the end.
เฮียล็อกกูเลยนะ
มันช่วยไม่ได้เลย
นั่นอ่ะ
Every rebirth is a transformation.
An ally has been defeated.
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องถ้าเป็นกูไม่ได้แล้วเนี่ย
Double kill. An ally has been defeated.
แทงแม่งอยู่กลางคนเดียวเฮีย
Defeated. An enemy has been defeated.
Every rebirth is a transformation.
มีใครที่เล่นแทงกูได้ไหมเนี่ย ไปลอยป้อมแม่งหมดเลย
Attacking target.
เอามันละเอามันละ
It will take a long time to find the answers I seek.
Bloodbath.
I recommend you cease your resistance.
สกิลอันตีกูดันออกอ่ะเป็นไงล่ะ
I was once Fata's sword, but I am unsure I was pointed
An enemy has been defeated. Double kill. Ultimate.
สวย หัวปานเลยหัวปานบะ
It will take a long time to find the answers I seek.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
The sound of the chime makes me feel so serene.
Shut down.
Core defense mode activated.
ถอยเลยต้นถอยเลย
This is not
You have been defeated.
the end.
An ally has been defeated.
ถอยเลยถอยเลย
อืม ได้ครับ
ตัวฟาร์มไม่ได้ออกมาล้วงเลยอะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ทีมเขาครบอะดูดินาริอาชิตตายอย่างเนี้ย
An ally has been defeated.
บัตมันไหลได้อะ
Every rebirth is a transformation.
Dominating.
Core defense mode activated. This is one of the system's milder.
Enemy ultimate.
เฮ้ยกูไปตันน้องหน่อย โอ้ถอยเลยถอยเลยถอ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 ย
Shut down.
I recommend you cease your resistance.
บัตอยู่แถวนั้นน่ะเหรอ กูว่าไงบัตอยู่แถวนี้
You have been defeated. Legendary! Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ฟอร์นิโนเอาไป81อะดอ เออตีป้อมมันเออ นะ
Your team has destroyed a tower.
Every rebirth is a transformation.
Kratos has been defeated.
The sound of chime makes me feel so
เออแล้วนั่นไปโดนไล่นะ
serene.
จะรอดเปล่านะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
I was once
An ally has been defeated. Legendary! An ally has been defeated.
โต๊ดบัตจะตายแล้วโต๊ดบัตจะตายแล้ว
กูจะตายเฮีย
โต๊ด
You have defeated an enemy.
Is not the end.
You have been defeated.
บอกเองว่าท่านถึก นี่เลยกูอะ จะออกไม่ให้เป็นสลีปเลยเดี๋ยว ไอโอแพ้แล้ว
An enemy has been defeated.
เคสโดดไม่มึง
Every rebirth is a transformation.
โดดมึงอยู่นะไม่กลัวนะระวังนะ
The sound of the chime makes me feel so
ระวังนะให้ระวังบัสอยู่ใกล้ๆนะเหรอ
serene. I recommend you cease your resistance.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยทันทันละ
Destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
This is one of the system's model The sound of the chime makes me feel so serene. Attacking target. Warren told me to take good care of this body.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary! An enemy
โอเมนล็อกเลย
down.
เออ
โอเมนถึงก็ต้องล็อกครับผม ถึงก็ต้องล็อกไม่งั้นทำไม่อยู่
นั่นแหละ
An ally has been defeated.
ถอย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 
Ultimate enemy double kill.
ไม่ถอยวะ
มึงไม่ดูล่ะ ไปไล่แทงมันทำไม
กูมันไส้เหี้ยแม่งโดดใส่กูไอ้เหี้ย
This is one of the system's milder attacks.
ไอ้ยังมันว่ะ ไอ้โอเมนเมื่อกี้ถ้ามึงออกล้างมานะถ้าสมมติมึงออก support เนี่ยล้างมานะไอ้ยังโอเมนไอ้ล็อกกูไม่ได้แล้วแต่ก็ต้องล็อกไม่งั้นเอาไม่อยู่
อืม อืม
ไม่ล็อกไม่ได้เอาไม่อยู่
มานี่
The sound of the chime makes me feel so serene.
ได้ลายนาว
มีใครออกเกาะดูเลือดวะทำไมไอโอเมนมันออกดาบดูเลือดมากัน
กูกู
Lauren told me to take good care of this body.
ไอเคสหัวทอ ขนาดเคสกูยังจะถอดเลยเนี่ย
The sound of the chime makes me feel so serene.
ให้แทงเก็บไปซื้อ ของเฮ้อฮัลโหล
My
Enemy double kill.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ได้ดิสองตัวลุมได้ดิ ได้นะ
Has been destroyed.
แทงก็ได้นะ ถ้าใครบิงทันตันไว้ได้อะ ระวังกระโดดหนี โอ้ไม่ตันแล้ว
Double
จะตามเหรอไม่มีเออไม่เอาดูป้อมอยู่ได้เอาเลยเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตายมีตาย
Shut down.
ด่า13 คิวเหมือนกันเด้อนี่ แทงค่า2ตาย8ช่วย11อ่ะ นี่แหละหน้าที่แทง โอ้แล้วบาร์นี่ตีคนเดียวนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
Your team has destroyed a tower.
แทงทีเดียวอะ
Every rebirth is a transformation.
An ally has been defeated.
กูกะว่ากูจะแปลงรูลินใหม่อยู่เนี่ยรูนลิงอะ แต่กูอ่าน
โคตรง่ายเลยลิง
รูนลิงอันที่กูปรับใหม่ก็
12
It will take a long time to find the answers I seek.
ดีกว่าอัน เก่าเยอะอันเก่าทุบ จะไม่ค่อยเข้าเลยแทงอะ อันนี้ดีให้ทุบแทงเข้าอะ ถอยมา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  เอาไปไหนแล้วกำลังจะฮิวให้พอดีโอ้
Double kill.
กำลังจะกดฮิวให้
This is one of the system's
ไม่ถอยมาอย่างเงี้ย
milder
เรื่องเลือดนะ
เออเมื่อกี้กำลังจะกดฮิวให้อะกดไม่ทันกดไปแล้วแหละไม่ได้อยู่มาอยู่เนี่ย ถ้าจะเข้าเลยไม่ได้อยู่นะ ร่วมไปได้ปะได้น่าจะได้อีกหรอกถ้าเกิดมายิงฟรีให้ เราเล่นหน้าป้อมมาแล้วอ่ะ เนี่ยโกบัตอย่างเดียวอ่ะ
An enemy has been
I was wrong.
เข้าบอกเลยอ่ะ ถอยถอยถอย
Double kill.
ถอยใครถอยวะ บอกป้อมแม่งเลยสัตว์เอ้ย บอกป้อมละไม่สนเอาตีป้อมละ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 ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเอาดิเอาดิตีป้อมตีป้อมตีป้อมละปวดมาเก่งกันเป็นออกมา หมดบบ
An enemy has been defeated.